OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund 100% ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กันอีกเช่นเคยนะครับต่อเนื่องจากคลิปวิดีโอสรุปเนื้อเรื่องก่อนการกำเนิดฟอนเทนในคลิปวิดีโอนี้ครับจะเป็นการสรุปเรื่องราวเบื้องหลังที่เกิดขึ้นใน quest โลกของเมืองฟอนเทนใน patch 4.0 นั่นเองครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ได้เล่น quest โลกหลักของเมืองฟอนเทนทั้ง3 quest แล้วเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็น quest ของเมลูซีน quest ของสถาบันปรัชญาธรรมชาติหรือจะเป็น quest ของสถาบันนาซิเซนครูดเพื่อนๆก็จะพบนะครับว่าใน quest โลกทั้ง3 quest นั้นเนี่ยมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังเรื่องราวของฟอนเทนซ่อนอยู่ครับซึ่งเราต้องนำเนื้อเรื่องเบื้องหลังเหล่านั้นมาปะติดปะต่อกันเองถึงจะสามารถรู้ได้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างซึ่งในวันนี้ครับผมจะมาสรุปเรื่องราวให้เพื่อนๆฟังกันนะครับว่ามันเกิดเรื่องราวอะไรที่อยู่เบื้องหลังเนื้อเรื่องเหล่านั้นบ้างครับต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด2 EP นะครับเนื่องจากผมไม่สามารถที่จะเล่าออกมาให้กระชับได้อยู่ในคลิปวิดีโอเดียวนั่นเองครับโอเคครับไปเริ่มกันที่ EP แรกเลยหลังจากสิ้นสุดยุคของอารยธรรมรีมูเรียเทพแห่งน้ำอมฤตาก็ได้รวบรวมและสมานความขัดแย้งของชนเผ่าต่างๆได้สำเร็จและสุดท้ายเธอก็ได้รวมเผ่าพันธุ์ต่างๆในดินแดนทะเลสูงเข้าด้วยกันและสร้างเมืองฟอนเทนขึ้นมาครับโดยเมืองฟอนเทนที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่นั้นก็ได้มีการปกครองด้วยกฎหมายและความยุติธรรมดังนั้นฟอนเทนจึงถูกขนานนามว่าเมืองแห่งนครว่าการฟอนเทนนั่นเองฟอนเทนที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ครับยังคงหลงเหลือร่องรอยของอารยธรรมในยุคริมูเรียอยู่บ้างเหล่าชาวเมืองฟอนเทนยังคงมีการเล่นละครและเล่นดนตรีเพื่อเป็นการจรรโลงใจในประเทศครับแต่ละครและดนตรีที่พวกเขาเล่นนั้นก็ไม่ได้ถูกจำกัดกฎอีกต่อไปตรงนี้วงเล็บเอาไว้สักนิดนึงแล้วกันนะครับเรายังไม่รู้อย่างแน่ชัดนะครับว่าสงครามที่เกิดขึ้นในยุคของริมูเรียนั้นมันอยู่ในช่วงยุคของ Archon War หรือเปล่าซึ่งถ้าหากว่ามันตรงกับยุค Archon War แล้วเราก็เรื่องราวทุกอย่างมันก็ประจวบเหมาะและปะติดปะต่อกันได้ครับกล่าวก็คือถ้ายุคของริมูเรียอยู่ในยุค Archon War มันก็จะไม่แปลกครับที่ตัวของราชินีแห่งน้ำอมฤตาเนี่ยจะได้รับโนซิสมาและได้รับชัยชนะณดินแดนทะเลสูงแห่งนี้ครับเนื่องจากเธอก็เป็นผู้มีอำนาจคนสุดท้ายที่หลงเหลืออยู่ในดินแดนทะเลสูงแห่งนี้อีกทั้งเธอยังเป็นคนรวบรวมเผ่าพันธุ์ทั้งหมดเข้าด้วยกันนั่นเองและถ้าหากเพื่อนๆได้มาฟังถึงตรงนี้แล้วเราก็จะไม่พูดถึงเรื่องนี้ก็ไม่ได้ครับซึ่งนั่นก็คือความเชื่อมโยงกันของเทพแห่งน้ำและเหล่าโอเชียนิดโดยก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเทพแห่งน้ำอมฤตาของเรานั้นมีฉายาว่าผู้ปกครองแม่น้ำลำธารและมหาสมุทรราชินีแห่งแหล่งน้ำทั้งหลายเธอเป็นคนที่รวบรวมดินแดนทะเลสูงแห่งนี้ได้สำเร็จซึ่งในเวลานั้นครับเหล่าโอเชียนิดเนี่ยก็อยู่ในเหตุการณ์ดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกันทีนี้ครับในตำนานเนี่ยได้บอกกับเราเอาไว้ว่าโอเชียนิดนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีต้นกำเนิดมาจากดินแดนทะเลสูงซึ่งปัจจุบันนั้นเราเรียกว่าฟอนเทนโดยในตำนานเนี่ยยังได้บอกอีกนะครับว่าอีจิเรียนะครับเป็นผู้ให้กำเนิดโอเชียนิดทั้งปวงในอดีตเธอได้หลั่งน้ำตาหยดแรกทิ้งเอาไว้และเหล่าโอเชียนิดก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาจากหยดน้ำตาหยดนั้นโอเชียนิดที่ถือกำเนิดขึ้นมานั้นได้รับมอบหมายให้ทำความเข้าใจ กับสิ่งมีชีวิตทั้งหลายที่อยู่ในทวีปเทรแวตแต่ถึงแม้ตำนานที่บอกมาจะเป็นอย่างนั้นครับในบันทึกข้อความตัดตอนจากประวัติศาสตร์โบราณที่เราสามารถพบได้ในศูนย์วิจัยปรัชญาธรรมชาตินะครับก็ได้มีการหมายเหตุเอาไว้นะครับว่ามีหลักฐานมากมายที่สามารถยืนยันได้ว่าแท้ที่จริงแล้วโอเชียนิดนั้นกำเนิดขึ้นมาก่อนอีเจเรียและอารยธรรมของรีมูเรียด้วยซ้ำนะครับนั่นก็เท่ากับว่าโอเชียนิดเนี่ยครับเก่าแก่กว่ารีมูเรียซะด้วยซ้ำดังนั้นเราจึงสามารถบอกได้นะครับว่าอีเจเรียนั้นไม่น่าจะใช่ผู้ให้กำเนิดที่แท้จริงของโอเชียนิดแต่เธอน่าจะเป็นลูกหลานของผู้ให้กำเนิดโอเชียนิดนั่นเองครับอีกทั้งใน quest event 1.2 ที่มีความเกี่ยวข้องกับโอเชียนิดนั้นยังได้มีการให้ข้อมูลกับเราเหล่าผู้เล่นนะครับว่าตัวของเทพน้ำรุ่นแรกอย่างอมาริตานั้นได้ส่งเหล่าโอเชียนิดไปยังแหล่งน้ำทั่วทั้งทวีปเทรแวตในฐานะของสายลับโลกโฟกโดยสาเหตุที่เทพน้ำรุ่นแรกนั้นส่งเหล่าสายลับโลกโฟกไปทั่วทั้งทวีปเทรแวตก็เพื่อที่จะเชื่อมโยงเหล่าผู้คนเข้าด้วยกันซึ่งมันก็สอดคล้องกับตำนานที่อีเจเรียเนี่ยบอกให้เหล่าโอเชียนิดทำความเข้าใจกับสิ่งมีชีวิตทั้งหลายเราจึงอาจสามารถ assume ได้นะครับว่าบางทีอีเจเรียนั้นน่ะอาจเป็นหนึ่งในชื่อหนึ่งของอมาริตาเทพแห่งน้ำรุ่นแรกนั่นเองครับซึ่งตรงนี้ก็คงจะต้องรอการยืนยันอีกทีนะครับว่าเรื่องราวมันจะเป็นอย่างไรกันแน่โอเคครับเรามาต่อกันที่เนื้อหาหลักหลังจากที่ฟอนเทนนะครับถูกสร้างขึ้นมาด้วยฝีมือของอมาริตาระยะเวลาก็ได้ผ่านไปเรื่อยๆเมืองฟอนเทนแห่งนี้ถูกพัฒนาขึ้นอย่างมากมายและถึงแม้ว่าเมืองฟอนเทนเนี่ยจะถูกขนานนามว่าเมืองแห่งนครว่าการก็ตามแต่มันก็ยังคงมีอาชญากรรมเกิดขึ้นบ้างเหมือนกันครับและไม่เพียงเท่านั้นครับในฟอนเทนเนี่ยยังมีปัญหาเรื่องของเด็กกำพร้าด้วยเช่นเดียวกันมันจึงทำให้นครว่าการแห่งนี้ครับมีทั้งสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าและสถานสงเคราะห์ลูกหลานของอาชญากรซึ่งการที่ทั้งสององค์กรนี้เนี่ยครับไม่ได้เกิดขึ้นมาภายใต้การดูแลของนครว่าการฟอนเทนมันจึงทำให้ทั้งสององค์กรไม่ว่าจะเป็นสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าและสถานสงเคราะห์ลูกหลานของอาชญากรนะครับมีระบบสวัสดิการที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นครับสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าและสถานสงเคราะห์ลูกหลานของอาชญากรเนี่ยก็ได้มีกลุ่มเด็กๆที่จะต่อยอดไปสู่บทบาทสำคัญในอนาคตครับเด็กๆเหล่านั้นประกอบไปด้วยอิมานูเอล กิโยติน คาร์ล อินโก ลาสเกอร์ และบาซิล เอลตัน พวกเขาเหล่านี้ครับเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีได้ปกป้องฟอนเทนเรื่อยมาตัวของอิมานูเอล กิโยตินเนี่ยได้ทำงานเข้ากับกลุ่มหน่วยล่าเงาบาซิล อิลตันได้ทำงานกับกองทัพเรือของฟอนเทนคาร์ล อินโกได้กลายเป็นนักข่าวส่วนลาสเกอร์ครับข้อมูลภายในเกมตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเผยออกมาครับว่าเขาเป็นใครซึ่งพอทั้ง3คนมีหน้าที่การงานที่แตกต่างกันออกไปมันจึงทำให้พวกเขาทั้ง3คนเนี่ยครับต่างพบเจอเรื่องราวที่แตกต่างกันไปด้วยเช่นเดียวกันแต่คนที่ประสบความสำเร็จในด้านการงานมากที่สุดเนี่ยเห็นทีว่าจะเป็นตัวของบาซิล อิลตันตัวของเธอในฐานะของทหารแห่งกองทัพเรือได้ก่อวีรกรรมเอาไว้มากมายจนทำให้เธอได้เลื่อนตำแหน่งกลายเป็นถึงพลเรือเอกของกองทัพเรือฟอนเทนโดยมีนาธานีเอล พิกแมนที่เคยเป็นคู่แข่งกันมาก่อนนะครับกลายมาเป็นรองกัปตันของเธอซึ่งเรือที่เธอเป็นกัปตันอยู่นั้นก็มีนามว่าเรือสปอนเซียนนั่นเองแต่ละครับจากเหตุการณ์บางอย่างที่ทางตัวเกมเนี่ยไม่ได้เปิดเผยออกมามันจึงทำให้กองทัพเรือของฟอนเทนณเวลานั้นเป็นอันต้องปิดตัวลงไป ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นครับเรือรบที่แสนภาคภูมิใจของชาวฟอนเทนอย่างสปอนเซียนก็ได้อับปางลงครับตัวของบาซิลอิลตันจึงได้เลือกที่จะเกษียณอายุของตนเองแต่ด้วยผลงานต่างๆที่เธอได้ทำเอาไว้มากมายในตอนที่เป็นพลเรือเอกมันก็ทำให้เธอนะครับเป็นที่นับหน้าถือตาและได้รับความเคารพอย่างมากจากชาวฟอนเทนซึ่งณช่วงเวลาที่เธอในเกษียณตัวเองออกมานั่นเองครับมันก็เป็นช่วงเวลาเดิมกับที่ตัวของเทพน้ำอมริตาได้เห็นถึงปัญหาของสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าและสถานสงเคราะห์ลูกหลานของอาชญากรที่ไม่ได้รับการดูแลเท่าที่ควรตัวของอมริตาหรือเทพน้ำรุ่นแรกนะครับจึงได้ทำการรวบรวมทั้งสองสถานที่นี้เข้าด้วยกันและตั้งชื่อให้ว่าสถาบันนาซิเซนครูสซึ่งเป็นสถาบันที่จะได้รับสวัสดิการจากทางฟอนเทนโดยตรงทำให้เหล่าเด็กๆนั้นมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยเทพแห่งน้ำนั้นได้ตั้งโอชินิตตนหนึ่งให้กลายเป็นอธิการบดีของสถาบันแห่งนี้โดยที่เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าโอชินิตที่ถูกแต่งตั้งให้กลายเป็นอธิการบดีนั้นเป็นใครกันแน่ส่วนรองผู้อำนวยการนั้นครับตัวของเทพแห่งน้ำเนี่ยได้ตั้งเงื่อนไขขึ้นมาว่าคนที่จะสามารถเป็นรองผู้อำนวยการได้จะต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมและมีผลงานด้านความสามารถที่เป็นที่ประจักษ์ซึ่งตัวของบาซิลอิลตันในตอนนั้นก็มีคุณสมบัติเพียบพร้อมพอดีเธอจึงได้ถูกเลือกให้เป็นรองผู้อำนวยการของสถาบันนาซิเซนครูสโดยสถาบันนาซิเซนครูสแห่งนี้นะครับก็ได้ถูกสร้างขึ้นมาเหนือซากปรักหักพังของอารยธรรมโบราณนั่นเองและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาตัวของบาซิลอิลตันก็ได้ใช้ชีวิตในวัยเกษียณเพื่อดูแลเด็กๆในสถาบันรับเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งนี้ครับณช่วงเวลาเดียวกันนี้นั่นเองครับอย่างที่บอกไปนะครับในตอนนี้เนี่ยฟอนเทนได้มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆและด้วยการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับมันจึงทำให้การพัฒนาเมืองฟอนเทนเป็นไปได้แบบไม่ทั่วถึงณปลายทางของการพัฒนาเมืองฟอนเทนก็คือเส้นทางของท่อระบายน้ำที่กลายเป็นเมืองใต้ดินมีนามว่าฟลูปเซนเดรเมืองใต้ดินแห่งนี้ครับทางการฟอนเทนเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเข้าไปพัฒนาและจัดการได้อย่างทั่วถึงมันจึงทำให้มีสิ่งต่างๆมากมายเกิดขึ้นณที่แห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นการบุกรุกของเหล่ามอนสเตอร์หรือจระเข้เหล่ากลุ่มอันธพาลที่เข้ามารบกวนและกรีดรีดไถเงินทองของเหล่าพ่อค้าแม่ค้าในเมืองรวมไปจนถึงการขัดแย้งของเหล่าผู้คนภายในเมืองที่มีต้นกำเนิดมาจากชาติพันธุ์ที่แตกต่างกันซึ่งเรียกง่ายๆว่ามันถือเป็นสลัมในเมืองฟอนเทนเลยก็ว่าได้ครับในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากแบบนี้นั่นเองครับก็ได้มีเด็กชายคนหนึ่งเติบโตขึ้นเขาคนนั้นมีนามว่าเอดูอาโดเบเกอร์ซึ่งผมจะขอเรียกเขาว่าเอดูอาโดแล้วกันนะครับในตอนนี้ครับเรายังไม่รู้นะครับว่าเอดูอาโดเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรหรือเขามีพ่อแม่ชื่อว่าอะไรครับแต่ที่แน่ๆก็คือเขาเกิดและเติบโตขึ้นที่เมืองฟลูปซินเดรแห่งนี้นั่นเองครับหลังจากที่เขาโตขึ้นมาตัวของเขาก็เริ่มที่จะสร้างฐานอำนาจของตนเองในฟลูปซินเดรเขาได้ใช้อาวุธคู่ใจของเขาซึ่งมันก็คือท่อแป๊บ Crossing of Floop Sinde ในการจัดการเรื่องราวต่างๆมากมายในเมืองฟลูปซินเดแห่งนี้ครับซึ่งต่อมาเพื่อนๆคนสนิทของเอดูอาโดเนี่ยก็จะเรียกท่อแป๊บคู่กายประจำตัวของเขาว่า Ferryman ซึ่งหมายความว่าคนพายเรือตัวของเอดูอาโดครับได้ใช้อาวุธคู่ใจจัดการกับปัญหาต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นการใช้ท่อทองแดงที่เก็บมาเนี่ยขับไล่เหล่าจระเข้และมอนสเตอร์ออกไป ตามมาด้วยการปกป้องพ่อค้าแม่ค้าไม่ให้ถูกแก๊งอันธพาลรบกวนและรีดไถเงินทอง อีกทั้งยังช่วยไกล่เกลี่ยข้อขัดแย้งระหว่างคนร่วมเผ่าของฟลูปซินเร การกระทำเหล่านี้ครับส่งผลให้เขานั้นมีอิทธิพลเพิ่มมากขึ้นอย่างมากในเมืองแห่งนี้ ซึ่งในเวลานี้นั่นเองครับตัวของเอดูอาโดก็ได้มีภรรยาหนึ่งคน โดยในตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ครับว่าเธอคนนั้นมีชื่อว่าอะไร แต่ทั้งสองคนนั้นก็ได้ให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่งขึ้นมาครับ ซึ่งเขาคนนั้นก็มีนามว่าเจคอบเบเกอร์นั่นเอง โดยก็ไม่ได้มีเพียงแค่เอดูอาโดเท่านั้นนะครับที่มีชื่อเสียงอย่างมากในเมืองฟลูปซินเรแห่งนี้ แต่ภายในเมืองนะครับก็มีจอมโจรสาวสองพี่น้องผู้แสนโด่งดังกำเนิดขึ้นมาเช่นเดียวกัน เธอทั้งสองคนนั้นมีชื่อว่าพาซิฟาวและโจเซฟิน โดยเอาจริงๆแล้วครับทั้งชื่อพาซิฟาวและโจเซฟินเนี่ยไม่ใช่ชื่อจริงๆของพวกเธอ ทั้งสองคนนะครับได้รับแรงบันดาลใจของชื่อนี้มาจากบทละครที่แสนโด่งดังของโรงอุปรากรแห่งเกียรติยศที่แต่งขึ้นโดยตัวของคอพิลิอัส เนื่องจากพวกเธอทั้งสองคนเนี่ยชื่นชอบและหลงใหลในการแสดงของโรงอุปรากรแห่งเกียรติยศอย่างมาก ทั้งสองสาวเนี่ยจึงได้ตั้งชื่อของตนเองตามตัวละครในบทละครเหล่านั้น และเริ่มที่จะฝึกฝนการแสดงมายากลที่เมืองฟลูปซินเดแห่งนี้ครับ คนหนึ่งนั้นจะรับบทเป็นพาซิฟาวส่วนอีกคนหนึ่งจะรับบทเป็นผู้ช่วยก็คือโจเซฟิน ตอนแรกเนี่ยครับพวกเธอทั้งสองคนแสดงที่ร้านเหล้าของเอดูราโดเป็นเจ้าของ หรือว่าจะเป็นข้างท่อระบายน้ำหรือจะเป็นข้างแผงขายของริมทาง โดยมีเด็กๆที่มีคราบน้ำมันและฝุ่นเปื้อนหน้ามองด้วยสายตาที่เปล่งประกาย พร้อมด้วยเสียงปรบมือจากชาวบ้านครับ และในที่สุดความฝันของทั้งคู่ก็เป็นจริง พวกเธอสองคนเนี่ยครับฝึกฝนตนเองจนมีความสามารถเพียงพอที่จะได้เข้าไปแสดงที่โรงอุปรากรแห่งเกียรติยศซึ่งนั่นครับมันก็ทำให้พวกเธอโด่งดังอย่างมากชื่อของพาซิฟาวนั้นกลายเป็นที่พูดถึงในเมืองบนดินและเมืองใต้ดินสองสาวพี่น้องโจรที่เข้าออกโรงอุปรากรแห่งเกียรติยศครับได้ใช้ความสามารถของตนเองในการต้มตุ๋นและลักขโมยเหล่าผู้ชมที่เข้ามารับชมอย่างต่อเนื่อง การปล้นของสองสาวโจรเนี่ยนะครับโด่งดังไปทั่ว ตัวของคาวอินโกที่เป็นนักข่าวนะครับเขาได้ชื่นชมตัวของพาซิฟาวอย่างมาก ซึ่งตัวของเขานั้นก็ได้ทำความรู้จักกับเธอเอาไว้อยู่บ้าง แต่เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าทั้งคู่เนี่ยรู้จักกันหรือมีความสัมพันธ์กันมาที่ทางไหน แต่แล้วครับอยู่มาวันหนึ่งตัวของอิมานูเอลกิโยตินที่ทำงานอยู่ในหน่วยล่าเงา ก็สามารถไล่ล่าและติดตามสองพี่น้องหัวขโมย จนได้พบเจอเข้ากับพาซิฟาวได้สำเร็จครับในที่สุดครับตัวของอิมานูเอลกิโยตินเนี่ยก็สามารถเอาชนะเพอร์ซิฟาวได้ด้วยการใช้เล่ห์กล แต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นครับเขาก็ไม่สามารถจับเธอได้ ตัวของพาซิฟาวที่ค่อนข้างมั่นใจในฝีมือของตนเองเนี่ยไม่ค่อยพอใจกับการประลองในครั้งนี้สักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากเขามองว่าตัวของนักล่าเงาอิมานูเอลคนนี้เนี่ยใช้ทักษะที่ไม่ค่อยซื่อตรงกับเธอเธอจึงคับแค้นใจอย่างมาก จึงเฝ้ารอวันเวลาที่จะได้ประลองกับอิมานูเอลกิโยตินอีกครั้ง แต่ถึงแม้ว่าเหล่าผู้ชมหรือผู้อ่านเนื้อเรื่องอย่างเราเนี่ยจะรู้นะครับว่าอิมานูเอลเนี่ยเป็นคนต่อสู้กับพาซิฟาวแต่ตัวของพาซิฟาวครับไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าอิมานูเอลเนี่ยชื่ออะไรเขารู้เพียงแค่ว่าชายหนุ่มคนนั้นอยู่ในกลุ่มของหน่วยล่าเงา และในที่สุดครับเรื่องราวที่นครว่าการฟอนเทนปล่อยปละละเลยมาอย่างยาวนาน อย่างการพัฒนาเมืองฟลูปซินเดเนี่ยครับก็ได้ถูกดำเนินการในที่สุด ในตอนนี้ครับทางการของเมืองฟอนเทนนั้นต้องการที่จะจัดระเบียบของเมืองฟลูปซินเดใหม่ พวกเขาจึงได้ส่งกองกำลังเข้าไปกวาดล้างขุมอำนาจต่างๆในเมืองฟลูปซินเด ซึ่งท้ายที่สุดแล้วกลุ่มของเอดูอาโดเนี่ยก็ได้ถูกจับเนื่องจากพวกเขาครับได้ต่อต้านการจัดระเบียบของเมืองฟุบซินเดนั่นเองนะครับเพราะว่าพวกเอดูอาโดเนี่ยครับเป็นผู้มีอิทธิพลดังนั้นถ้าเกิดจะมาปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ยพวกเขาก็ไม่ยอมอยู่แล้วโดยกลุ่มของเอดูอาโดนะครับก็ถูกตัดสินให้ถูกเนรเทศไปยังทะเลทรายที่แสนห่างไกลในระหว่างที่ถูกกุมตัวและถูกเนรเทศไปยังทะเลทรายนั่นเองครับกลุ่มพวกพ้องของเอดูอาโดก็ได้ยกกองกำลังเข้ามาช่วยเอดูอาโดออกไปจนได้สำเร็จพวกเขาและกลุ่มโจรที่เคลื่อนไหวอยู่ที่ภูเขาอาตอมเมกี้จึงได้เข้ายึดครองเมืองปัวซองและปิดล้อมเมืองทั้งเมืองเอาไว้ครับซึ่งเจ้าหน้าที่ที่เดินทางกุมตัวของกลุ่มเอดูอาโดไปยังทะเลทรายเนี่ยก็ถูกจับตัวเป็นตัวประกันครับเอดูอาโดครับทำการต่อรองกับทางการของฟอนเทนโดยเขาได้ยื่นข้อเรียกร้องที่เป็นไปไม่ได้ออกมามากมายตรงนี้ขออธิบายสักเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆคงจะสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าทำไมเอดูอาโดเบเกอร์และพรรคพวกโจรเนี่ยถึงต้องยึดปัวซองด้วยมันสำคัญขนาดนั้นเลยหรือเปล่าต้องบอกแบบนี้ครับว่าถึงแม้ว่าในปัจจุบันเมืองปัวซองแห่งนี้นั้นจะดูเหมือนว่าไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่แต่ในอดีตนะครับเมืองแห่งนี้เคยเป็นถึงหนึ่งในศูนย์กลางทางการขนส่งของเมืองฟอนเทนเลยนั่นเองแต่จากเหตุการณ์น้ำท่วมเมื่อ500 ปีก่อนเนี่ยมันก็ส่งผลให้เมืองปัวซองแห่งนี้ตกต่ำลงครับดังนั้นในช่วงยุคสมัยที่เอโดอาโดยังคงอยู่นั้นมันเป็นช่วงยุคสมัยเมื่อประมาณ500 ปีก่อนก่อนเกิดหายนะแคนริอานะครับเมืองปัวซองในตอนนั้นจึงเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างสำคัญอย่างมากหลังจากที่กลุ่มอีดูอาโดทำการปิดล้อมเมืองปัวซองเอาไว้และมีการเจรจาเกิดขึ้นครับถึงแม้จะเจรจากันหลายครั้งเนี่ยแต่มันก็ไม่เป็นผลสักทีครับจนในที่สุดหน่วยล่าเงาก็ได้เข้าร่วมมือในปฏิบัติการครั้งนี้ด้วยโดยผู้ที่อยู่ณเมืองปัวซองและอยู่ในเหตุการณ์ครั้งนี้ครับมีตัวละครสำคัญสำคัญหลายตัวไม่ว่าจะเป็นคาวอินโกนักข่าวที่มีความสามารถในการถ่ายภาพอิมานูเอลกิโยตินหนึ่งในกลุ่มของนักล่าเงาที่เป็นแกนนำในการนำกลุ่มของเขาเนี่ยเข้ามากวาดล้างในครั้งนี้ครับอิดูอาโดเบเกอร์หัวหน้าของกลุ่มอิดูอาโดลูกชายของอิดูอาโดเบเกอร์อย่างจาคอบเบเกอร์รีนัวเดอเพติชอนายกเทศมนตรีของเมืองปัวซองเรเน่เดเพติชอลูกชายของนายกเทศมนตรีเมืองปัวซองและยอดนักมายากลพาซิฟาลโดยการเจรจาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับไม่ค่อยเป็นผลดีสักเท่าไหร่ตัวของคาวอินโกเนี่ยจึงได้ตัดสินใจว่าก่อนที่สถานการณ์มันจะย่ำแย่ไปมากกว่านี้เขาได้เสนอตัวช่วยถ่ายทอดเงื่อนไขการเจรจาโดยได้ถ่ายรูปเก็บเอาไว้แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นอย่างนั้นครับการเจรจาที่เกิดขึ้นมามันก็จบไม่สวยจึงเกิดการต่อสู้และการกวาดล้างขึ้นที่เมืองปัวซองบทสรุปของเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็คือการนองเลือดที่แสนเศร้ามีการตายเกิดขึ้นมากมายครับกลุ่มของเอโดอาโดเบเกอร์ถูกกวาดล้างไปจนเกือบทั้งหมดเหลือเพียงแค่จาคอบเบเกอร์เท่านั้นที่มีชีวิตส่วนนักมายากลผู้แสนเลื่องชื่ออย่างพาซิฟาลนั้นเนี่ยเธอก็หนีรอดไปได้ครับในฟากของเมืองปัวซองนั้นรีนัวเดอเพติชอนายกเทศมนตรีก็ได้เสียชีวิตลงไปเหลือเพียงแค่ลูกชายของเขาเรเน่เดอเพติชอที่รอดชีวิตมาได้โดยผู้ที่เป็นแกนนำหลักในการกวาดล้างครั้งนี้ก็คืออิมานูเอลกิโยตินนั่นเองครับซึ่งเพื่อนของเขาอย่างคาวอินโกก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นหลังจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั่นเองครับตัวของอิมานูเอลกิโยตินเนี่ยจึงได้ส่งเจคอบเบเกอร์และเรเน่เดพิติชอไปยังสถาบันนาซิเซนครูซซึ่งจากเรื่องราวทั้งหมดที่เขาทำลงไปครับมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเศร้าเสียใจกับการกระทำของตนเองอย่างมากเนื่องจากเหตุการณ์ในการกวาดล้างครั้งนี้เนี่ยได้มีผู้บริสุทธิ์หลายต่อหลายคนต้องตายไป โดยจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เขาจึงได้เกษียณตนเองจากการทำงานในหน่วยล่าเงาและหันมาติดเหล้าอย่างหนักตัวของเขาคิดว่าชีวิตที่เหลืออยู่ของเขานั้นไม่น่าจะสามารถใช้ชีวิตร่วมกับใครได้อีกต่อไปแล้วส่วนพาซิฟาลที่รอดชีวิตมาได้ครับตัวของเธอในตอนนี้ไม่มีที่ไปอีกแล้วครับเธอจึงหวนนึกย้อนกลับไปในวัยเด็กที่เธอได้เคยต่อสู้กับหน่วยล่าเงาคนหนึ่งที่ทำให้เธอพ่ายแพ้ได้เธอจึงอยากที่จะต่อสู้เพื่อชี้ขาดกับเขาคนนั้นอีกครั้งซึ่งเธอก็ได้ออกตามสืบเรื่องราวของหน่วยล่าเงาคนนั้นและพบว่าเขาคนนั้นได้เกษียณตัวเองไปแล้วซึ่งเธอก็สงสัยอย่างมากนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาทำไมถึงต้องปลดเกษียณตนเองด้วยซึ่งจากข้อมูลตรงนี้นั่นเองครับทำให้เรารู้นะครับว่าณเหตุการณ์การกวาดล้างที่เมืองปัวซองเนี่ยเธอไม่รู้ว่าอิมานูเอลกิโยตินเป็นคนที่เธอเคยต่อสู้ด้วยและเป็นคนที่เธอตามหาอยู่นั่นเองครับซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการตามหาความจริงของเธอมันก็ได้ส่งผลให้เธอเนี่ยก่อเรื่องเอาไว้มากมายครับและในที่สุดเธอก็ได้ถูกจับและแล้วเธอก็ได้ถูกพิพากษาโดยการพิพากษาครั้งนั้นครับมันก็เลยทำให้เธอเนี่ยต้องเข้าต่อสู้กับมาซิฟาโดยการต่อสู้ในครั้งนั้นก็กลายเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของเธอนั่นเองโดยในตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าคู่ต่อสู้อย่างมาซิฟาเนี่ยคือใครกันแน่แต่จากเนื้อเรื่องต่างๆที่รวบรวมมาได้นั้นเนี่ยก็สามารถพอที่จะคาดเดาได้นะครับว่ามาซิฟานั้นน่าจะมีความเกี่ยวข้องบางอย่างกับเพอร์ซิฟาแน่ๆโดยเรื่องราวของเพอร์ซิฟาเนี่ยครับทางตัวเกมก็ไม่ได้บอกนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโจเซฟินน้องสาวของเธอนะครับอันนี้ก็ต้องไปรอติดตามต่อเนาะหลังจากการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของยอดนักมายากลเพอร์ซิฟาลตัวของคาวอินโกเนี่ยก็ได้ลาออกจากการเป็นนักข่าวตัวของเขานั้นชื่นชมเพอร์ซิฟาลครับดังนั้นในฐานะของนักข่าวที่ไม่ได้บันทึกเหตุการณ์การต่อสู้ครั้งสุดท้ายของเพอร์ซิฟาลมันจึงทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียใจอย่างมากเขาจึงได้ลาออกจากการเป็นนักข่าวไปซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับว่าเราไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนี้มันเป็นในรูปแบบไหนแน่ๆแต่ที่แน่ๆคือการที่คาวอินโกลาออกจากการเป็นนักข่าวเนี่ยก็เพราะว่าเขาพลาดไม่ได้ถ่ายรูปครั้งสุดท้ายของเพอร์ซิฟาลนั่นเองครับอีกด้านหนึ่งณสถาบันนาซิเซนครูดครับในตอนนี้ตัวของเจคอบเบเกอร์และเรเน่เดพิติชอก็ได้พบเจอกับครอบครัวใหม่ของเขาอย่างอลันและแมรี่แอนซึ่งเป็นเด็กกำพร้าที่อยู่ในสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้านั่นเองครับไม่เพียงเท่านั้นครับเขายังได้เจอกับผู้อำนวยการที่แสนอ่อนโยนอย่างโอชินิตตนหนึ่งและรองผู้อำนวยการบาซิลเอลตันอีกด้วยโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรต่อไปเนี่ยก็โปรดรับชมในคลิปวิดีโอต่อไปครับต้องบอกเลยนะครับว่าคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยจะเป็นการเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับรุ่นลูกๆทั้งหลายที่เป็นเด็กกำพร้าเหล่านี้ครับว่าพวกเขาจะทำอะไรกันบ้างนะก็ฝากติดตามด้วยครับแต่ก่อนที่จะจากกันไปครับตรงนี้ผมขอเสริมความรู้ให้นิดนึงนะหน่วยล่าเงานั้นนะครับแท้ที่จริงแล้วเนี่ยก่อตั้งขึ้นมาจากคราซิโอดอร์หนึ่งในนักจูนเสียงของกษัตริย์รีมัสในยุคริมูเรียนั่นเองครับซึ่งภายในข้อมูลที่ทางตัวเกมได้เปิดเผยออกมานั้นเนี่ยมีการกล่าวถึงการต่อสู้ของนักรบผู้สิ้นชาติกับผู้กล้าวิเชฟครับซึ่งการต่อสู้ในครั้งนั้นมันก็เกิดขึ้นในช่วงของการล่มสลายของริมูเรียพอดีดังนั้นเราจึงสามารถ assume ได้แล้วนะครับว่านักรบผู้สิ้นชาติที่ต่อสู้กับมังกรในตอนนั้นก็คือคาซิโอดอร์นั่นเองซึ่งในเนื้อหายังบอกอีกนะครับว่าการต่อสู้ในครั้งนั้นเนี่ยมันจบลงด้วยการที่ทั้งนักรบและผู้กล้าวิเชฟเนี่ยต่างวางอาวุธของตนเองลงและหันมาจับมือในการสร้างอาณาจักรกันอีกครั้งนี่จึงเป็นอีกหนึ่งข้อที่สามารถยืนยันได้นะครับว่าคาซิโอดอร์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในกองกำลังสำคัญที่ช่วยเทพน้ำรุ่นแรกเนี่ยสร้างเมืองขึ้นมาเหมือนกันนะครับและมันยังช่วยย้ำเตือนอีกนะครับว่า มีความเป็นไปได้มากๆครับที่ผู้กล้าวิเชฟคนนั้นเนี่ยจะเป็นมังกรอย่างแท้จริง และยังคงอยู่ในเมืองฟอนเทนตลอดมา โอเคครับที่อยากจะเสริมก็มีประมาณนี้ อย่าลืมนะครับฝากติดตามคลิปวิดีโอหน้ากันด้วย รับรองว่าสนุกแน่นอนครับเอาเลยครับสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ